3
วันนี้ก็ จะมาฝาก ถึงท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือที่เรารู้จักกับบิ๊กเต่านะ คือท่านก็บอกเราบิ๊กเต่านะ ตอนนี้ก็ เห็นท่านพูดอยู่เมื่อวานเนี่ยนะเห็นท่านลงคลิปมาว่า ทางคณะสงฆ์ ในประเทศไทยเนี่ยจัดการกันเองไม่ได้ นะว่าเลยต้องใช้ตำรวจได้ไปจัดการ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆเพราะว่าพระสงฆ์เราเนี่ยมันมีกฎพระธรรมวินัยอยู่แล้วมีกฎระเบียบในพระธรรมวินัยอยู่แล้วเรื่องของศาสนาเรามีอยู่แล้วการที่มาพูดอย่างเงี้ยมันเป็นการบิดเบือนความเป็นจริง
ใช่
ท่านบอกว่าคณะสงฆ์ในประเทศไทยเราจัดการเองไม่ได้จึงต้องให้ตำรวจเข้าไปจัดการให้เรียกว่าไปกวาดล้างให้ ท่านบอกว่าต้องการให้ในพระพุทธศาสนาประเทศไทยเนี่ยดูดีนะดูแล้วคนมีศรัทธาท่านจะเข้ามาช่วย กวาดล้างพระชั่วให้ ท่านว่าอย่างนี้นะฟังท่านแล้วก็รู้สึกว่ามันขัดหูชอบคน เอางี้มาพูดกับท่านตรงๆเลยว่าถ้าท่านเข้ามาเสือกเนี่ย ถ้าท่านไม่เข้ามาเสือกเนี่ยพระก็มีวิธีจัดการเองท่านบิ๊กเต่า เพราะฉะนั้นพวกตำรวจข้าราชการเข้ามาเสือกเองนะ ถ้าไม่เข้ามาเสือกสักอย่างเดียวไม่เข้ามายุ่งกับพระอย่างเดียวพระมีวิธีจัดการกันเอง ท่านเข้ามาเสือกพูดง่ายขอพูดท่านตรงอ่ะท่านพูดมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันขัดหูแล้วก็มองดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ท่านพูดอยู่เนี่ยนะท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว บอกได้เลยว่าการที่พวกราชการตำรวจหรือว่าหน่วยไหนก็ตามเข้ามายุ่งกับพระเนี่ยก็เรียกเข้ามาเสือกความจริงพระเรามีพระธรรมวินัยมีอธิกรณ์อยู่แล้วที่จัดการกันเอง นี่พวกท่านเข้ามาเนี่ยทำให้พระเราเนี่ย คือไปต่อสู้กับท่านก็ต่อสู้ยากท่านเอากฎหมายมาข่มพระ นะเอาเรื่องกฎหมายบางครั้งก็ไม่ใช้กฎหมายจะใช้กฎหมู่ เข้ามาข่มพระ มาเล่นงานพระ นั้นพระเราก็ไม่รู้จะทำยังไงบางทีพระเราก็บวชมาแต่เด็กไม่รู้กฎหมายถูกพวกท่านหล่อหลอกเอาเล่นงานเอา เป็นเรียกว่าเป็นกลวิธีของท่านน่ะนะพวกท่านพวกราชการพวกตำรวจทั้งหลายเนี่ยพวกท่านศึกษาเราเรียนมานี่พระเราก็มาบวชบางคนบวชแต่เด็กมาก็มาทำหน้าที่ของผู้สืบทอดพระศาสนา นั้นเราพระเรามีพระธรรมวินัยมีเรื่องอธิกรณ์อยู่แล้วที่จัดการพระกันเองนะมีพรบสงฆ์แต่ท่านมาพูดมาวานี่รู้สึกพูดแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันเป็นการบิดเบือนเลยฝากถึงท่านบิ๊กเต่า ท่านจรูญพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับพวกท่านไม่มาเสือกแต่อย่างเดียวพระก็จัดการเองได้นะท่านจะมาเสือกสิใช่ไหมท่านเอามาเสือกมาจัดการพระแบบนี้พระจะทำไงเอากฎหมายมาข่มพระในงานพระ พระเราจะทำยังไงล่ะก็พระเราไม่รู้กฎหมายก็มีรู้กฎหมายบ้างไม่รู้บ้างก็มีปูปูปลาปลานะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะต้องบอกท่านเลยนะที่ท่านพูดอยู่นั่นไม่ใช่เป็นความจริง พระเรามีพรบสงฆ์แล้วมีพระธรรมวินัยอยู่เลยฝากถึงราชการทุกชุดต่อไปด้วยตำรวจรุ่นต่อไปไม่ใช่เพราะบิ๊กเต่านะรุ่นต่อไปให้ท่านได้คิดเพราะพวกท่านถ้าเป็นชาวพุทธแล้วท่านทำอย่างนี้ทำให้ศาสนาพุทธในประเทศไทยนั้นจะมีความเสื่อมถอยไปอย่างแน่นอนเพราะเอาตำรวจเข้ามาจัดการพระไม่ถูกต้องตามพระวินัยอยู่แล้วไม่ใช่หน้าที่แล้วก็ไม่สมควรด้วยแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของกฎพรบสงฆ์ไม่ใช่กฎหมายของบ้านเมืองอยู่ไม่อยู่แล้วไม่ใช่หน้าที่ของท่านและไม่มีหน้าที่ของท่านและก็ไม่ควรอย่างยิ่งการที่พวกท่านมาทำอย่างนี้ต้องถามว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องพวกท่านนั่นแหละทำผิดกฎหมายซะเองเพราะฉะนั้นฝากถึงท่านบิ๊กเต่าสำหรับคลิปนี้นะว่าถ้าพวกท่านราชการตำรวจหรือใครก็ตามนะไม่เข้ามาเสือกมายุ่งในเรื่องพรบสงฆ์เกี่ยวกับคณะสงฆ์อย่างเดียวเนี่ย ตรงเนี้ยพระสงฆ์ก็จัดการเองได้ก็ไม่เสื่อมเสียเหมือนทุกวันนี้อย่างที่ท่านทำตีข่าวด้วยก็ฝากไว้สำหรับท่านบิ๊กเต่าวันนี้สำหรับเท่านี้ว่าขอท่านอย่ามาเสือกอย่างเดียวพอแล้ว ก็จะมาพูดถึงเรื่องของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุหน่อยวันนี้ก็มาเยี่ยมคุณโยมเป็น EP 2คุณโยมประภาสศรียิ่งเจริญชัยนะก็จะมาคุยกันเรื่องหลวงพ่ออลงกต
ครับ
นะหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุแต่ว่าก่อนจะฟังหลวงพ่ออลงกตมาลองมาฟังพระพยอมก่อน พระพยอมนะ พูดถึงหลวงพ่ออลงกต ไม่เข้าใจทำไมท่านพูดอย่างนี้ เห็นท่านมาเยอะแล้วก่อนนี้ก็ศรัทธาท่านนะพระพยอมเนี่ย รู้สึกว่าศรัทธาท่านอยู่ท่านบอกว่าเอาเหล้าไปเทไว้เนี่ย หมาไม่ไปกินแต่คนไปกินสรุปแล้วคนกับหมาใครโง่กว่ากันเราก็มันจริงนะแล้วแบบโกรธคือโง่โมโหคือบ้า แล้วก็ฟังชอบท่านนะแต่ไม่เด็กโยมแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ
กลับไปแล้ว
กลับกันมากแล้วสึกตัวท่านเองเนี่ยก็มีไปมีสัมพันธมิตรมิตรภาพของพวกอิสลามก็ด้วยสิ
เออ
ผมมุสลิมมาโยม ใช่ไหม
เออ
หลายครั้งหลายตอน แล้วพอมีเรื่องพระท่านไม่เคยเอามาปกป้องพระเลย
มีแต่ย่ำยี
ไม่เคยมาปกป้องพระนะโยมนะ มีแต่ซ้ำเติม จริงไม่จริงกูซ้ำเติมไว้ก่อนเดี๋ยวมาลองฟังคลิปนี้ของท่านพระพยอมหน่อยนะท่านพระพยอมลองดูแล้วท่านพูดอย่างนี้แล้วเราลองมาช่วยดูว่าเอ๊ะทำไมท่านพูดอย่างนี้มันเกิดเพราะอะไรอิจฉาหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ายังไงหรือว่าท่านความดีแทบจะไม่มีแล้ว แบบไหนฮะ อ่ะลองดูนะ
รักลวงพรางเหลือเกิน จนกระทั่งเราคิดไม่ถึงอ่ะที่จริงเรื่องนี้อาตมา ได้ยินข่าวแว่วมามีคนมากระซิบบอก เมื่อ3 ปีที่แล้ว หมอปลา มาบอก แต่หมอปลาก็ฉลาด ไม่เปิดประเด็นตอนที่รู้ตอนนั้นเพราะตอนนั้นก็บารมีแน่นปึกอะ ชื่อเสียงกำลังดีบารมีกำลังมา ถ้าไปเปิดตอนนั้นหมอปลาก็คงจะอยู่ยาก มาเปิดเอาตอนเนี้ย ก็เลย ก็ต้องบอกว่า ยังไงก็ตาม เป็นความที่พุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ผิดเลย ความชั่วเนี่ยยิ่งทำยิ่งปกปิด ความชั่วก็ยิ่งรั่วล้น ถ้าเปิดเผยยอมรับนะทีแรกอย่างลูกผู้ชายชาติพระก็จบ แล้วก็โอ้โหตอนนี้ไม่น่าเชื่อว่าคนนั้นแซะคนนี้เซาะ เซาะไปแซะมา เจอพวกที่เราไม่คิดว่าจะมาเกี่ยวข้อง อย่างมหาสมปองอย่างอะไรต่ออะไร ไม่นึกว่าวันนี้ก็เปิดกันขึ้นมา ก็เพิ่งได้ดูข่าวเมื่อกี้นี้ มาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าถูกผิดยังไม่รู้ เอาละในรอบ10 ปี 20 ปีนี่พระองค์อื่นทำเสีย 10 องค์ก็ไม่เท่าองค์นี้องค์เดียว ไม่เท่าคนนี้คนเดียว เพราะคนเดียวเนี่ยทำให้ กระเทือนศรัทธามาก อามาไปบิณฑบาต ก็มีคนพูด บางคนพูดดี หลวงพ่อจะมีข่าวเสียยังไงก็ตามฉันไม่เสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนา แต่บางท่านก็บอก ท่านอย่าไปตามเขานะ ให้เหลือไว้ที่กราบไหว้สักองค์เถอะ ตอนนี้แทบจะไม่เหลือกันแล้ว อะไรต่างๆนานา คนพูดวิพากษ์วิจารณ์ ออกอาการทวงหนี้ก็มี ทวงบุญที่ทำไปแล้ว ซึ่งมันไม่เคยมีนะไอ้คนทวงบุญ กับพระกับศาสนานี่ไม่เคยมีแต่คราวนี้มี เพราะเสียไปเยอะ เสียไปด้วยเชื่อมั่นศรัทธา แต่พอมาเป็นอย่างนี้ก็เสียดายเงิน แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีอะไร เกินที่พุทธเจ้าสอน พุทธเจ้าบอกโลโภธัมมานังปริปันโถ ความโลภเป็นอันตรายต่อคนการกระทำทั้งหลาย ถ้าไม่โลภมากเกินไปถ้าไม่บิณฑบาตจนเย็นจนค่ำ ไม่แสวงหา ลายบุญมาเสริม วัดเสริมศาสนามากขนาดนี้จะไม่เกิดเรื่อง ถ้าทำพอดีพอดี ทำพอประมาณ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณ
เราก็ได้ฟังไปแล้วนะโยมนะ
ครับ
ของท่านพระพยอมนะพระพยอมนะแต่ว่าก็ขายทุเรียนขายมะม่วงขายผลไม้ขายของเก่านะวัดท่านเองอ่ะ วินัยก็ไม่ได้อนุญาตนะท่านหลวงพ่อท่านพระพยอม นะวินัยไม่ได้อนุญาตนะโยม
แล้ว
ท่านพระพยอม วินัยก็ไม่ได้อนุญาตนะเนี่ยไปดูนี่เป็นอาบัติเหมือนกัน เนี่ยนะ อันนี้จะบอกไปดูนะญาติโยมการที่ท่านมานั่งขายของเก่าขายทุเรียนผลไม้ก็เป็นอาบัติวินัยก็ไม่ได้อนุญาต ไปดูนะอาบัติอะไรไปดูเอาครูรู้เขามี แต่วันนี้จะพูดถึงพระพยอม คือมาพยายามจะไม่พูดเรื่องพระนะแต่เห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไหว
ไม่ไหว มันเกิน
เรื่องของพ่อลงกฎนี่ท่านบอกว่าใช้ว่ารับลวงพรางมา3 ปีอาตมารู้มาแล้ว ดูนี่แล้วก็พูดนี่นะ ถ้าไอ้ใครทำชั่วเนี่ยเยอะแยะพระเนี่ยเป็นสิบไม่เท่าหลวงพ่ออลงกต ทำองค์เดียว
ไม่
โยมมีความคิดเห็นยังไงเรื่องนี้
คำพูดคำนี้ท่านใช้นี่รุนแรงมาก นะท่านเป็นพระท่านพูดอย่างเงี้ย ท่านสร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์นะ เนี่ยอันนี้ ปาราชิกชัดๆเลย อ้าว ทำไมไม่สร้างความแตกแยก ไปใส่ไฟเขา แล้วรู้เลยว่าผิดหรือไม่ผิดอ่ะ
เขาว่าตามสื่อไงเขาต้องว่าตาม
อ้าวงั้นถ้าสื่อพูดอะไรสื่อถ้าเกิดท่านชอบสื่อให้ไปกินขี้ก็ไปกินขี้อ่ะ
สื่อ
มันไร้สาระอะไรมันพูดอย่างนี้แสดงว่าท่านบวชแล้วเสียศาสนาเปล่าๆ พุทธเจ้าบอกให้ใช้ปัญญาอันนี้ใช้ความพอใจ
พระเจ้าบอก เพราะนั้นไอ้คำพูดนี้ถ้าเป็นเจ้าอยู่บอกว่าโมฆะบุรุษ
โมฆะบุรุษ
เรื่องนี้นะอาจจะเพราะเรื่องพ่อลงก่อนนะเรื่องอื่นไม่พูดถึงเรื่องโมฆะบุรุษ
ใช่
ถ้าพระเจ้าอยู่จะบอกว่าท่านพระพยอมเนี่ยโมฆะบุรุษ นี่นะ
ขาดจากการเป็นพระแล้ว
ไม่เขาเรียกโมฆะก่อน
โมฆะ
โมฆะก่อนหมายว่าพฤติกรรมคำพูดใช้ไม่ได้ยังไม่ขาดยังไม่ขาด
เอาอะไร
ยังนะยอมยังเขาเรียกว่าโมฆะบุรุษ พระเจ้าจะแค่พูดอย่างนี้นะเขาเรียกว่าโมฆะบุรุษหมายว่ายังไม่ขาดยังไม่พลาดนะแต่ว่าพฤติกรรมอันเนี้ยคำพูดท่านอันเนี้ยใช้ไม่ได้มันเป็นโมฆะก็คือไม่ได้เรื่อง
ใช่ ไม่ได้เรื่อง
มันไม่ดีมันไม่เหมาะไม่ควรใช่ไหม
ฮะ ครับ
อาการกระทำอันเนี้ยแล้วท่านเป็นพระ แทนท่านจะเห็นใจพระทุกครั้งเห็นนะเวลามีพระอะไรพลาดพลั้งไม่ว่าพระหนุ่มเณรน้อยท่านออกมาขย้ำ
ขย่ำก่อน
ขยี้ซ้ำเติม
ซ้ำเติม
อะไรกันเนี่ยโยมฮะตัวท่านเองเป็นพระผู้ใหญ่แล้วท่านพระพยอม
ผม
แต่ว่าพฤติกรรมของท่านโดยเฉพาะเรื่องพ่อหลวงกฎเนี่ยฟังท่านมานานแล้วแล้วก็ศรัทธาท่านมานานแล้ววันนี้อีกจะพูดถึงท่านซะหน่อยนะท่านพระพยอม ท่านพูดอย่างเนี้ยมันไม่เหมาะไม่ควร พระเสีย10 องค์ไม่เท่าพระองค์นี้บอกใครทำเรื่องร้ายแรงในประเทศ10 องค์เนี่ย ยังไม่เท่ากับหลวงพ่ออลงกตเนี่ยคำพูดอย่างเนี้ยมันใช้ไม่ได้ท่านพระพยอม
โอ้โห
ตัวท่านเองก็ขายของเก่าอยู่ในวัดนะ ขายทุเรียนขายผลไม้มากมายเรื่องของท่านเนี่ยไปโจมตีเรื่องพระเครื่องท่านก็ทำหนังสือที่เป็นผ้ายันเป็นอักขระมาเหมือนกัน อย่าไปเลี่ยงบาลีท่านเอ้ยท่านพระพยอมโอ้ท่านเองอะแก่แล้วเป็นพระผู้ใหญ่จะไปเลี่ยง
เคย
อย่าให้เด็กมันถอนงอกโดยเฉพาะพระอย่างอาจารย์สันติธรรมโตเนี่ยถ้าถอนแล้วมันจะเจ็บนะท่านเอ้ย ท่านไม่ช่วย เรื่องราวมันดีขึ้นท่านยังไปซ้ำเติม คนเป็นแผลแทนท่านจะเอายาแดงเอายาไปใส่มันหายท่านกลับเอาน้ำกรดเอาทรายไปใส่เนี่ยท่านลองคิดดูว่าท่านเป็นพระดีหรือเปล่า นะท่านพระพยอม คนเป็นแผลอย่างนี้อย่างพ่อหลวงกฎเนี่ยท่านทำดีมากมายทำไมท่านไม่พูด ฮะใช่ไหมโยม
ใช่ทำไมถึงไม่
ไม่พูดอะไรเรื่องความดี
มา ความดีท่านต้องเยอะแยะ
ทำไมไม่พูด
ไปถามชาวบ้านได้เลย
คนเป็นโรคเอดส์โรค HIV โรค HIV สมัยนั้น30 ปีก่อนเนี่ยท่านกล้าไปแตะไหมพระพยอมกล้าแตะไหมกล้าแตะไหม
เอางี้ ใช่เอางี้ดีกว่า ท่านกล้าไหมไม่ต้องเอานะเวลานี้ยังมีเอดเยอะแยะ
ฮะ กล้าไหม
ท่านกล้าเอามารักษาไหมเห็นท่านเอาแต่อิสลามเข้ามาค้าขายในวัดท่านเต็มไปหมด
ฮะ กล้าไหม
ท่านบ้าท่านทำไมถึงบ้าอิสลามนะผมถามหน่อย
ถามอย่างนี้
อิสลามเขาไปเขา เขาเป็นศาสดาท่านหรือไงเห็นบ้าแล้วกันก็อิสลามเนี่ย
นี่จะบอกให้เข้าใจ ว่าเรื่องราวของท่านพระพยอมเนี่ยถือว่าโมฆะบุรุษถ้าพระเจ้าอยู่เขาเรียกโมฆะบุรุษ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นพระนะโยมแต่เขาเรียกพฤติกรรมอันนี้คำพูดสำหรับเรื่องนี้นะถือว่าโมฆะใช้ไม่ได้ไม่ดี
แต่
ท่านพระพยอมเอ้ยท่านก็อายุมากแล้วแขนเห็นใจพระที่อายุมากในการเริ่มมีปัญหาขนาดนี้ตรงพ่อคนก็70ใช่ไหม แล้วท่านทำคุณงามความดีถามว่าท่านกล้าไหมจะไปอุ้มคนเป็นโรคเอดส์ไปอยู่ใกล้กับโรคเอดส์เอาอยู่เอายาไปดูแลในวัดเต็มไปหมดเป็นพัน
ใช่
ท่านกล้าไหมเล่า ใช่ไหมโยม
ฮะ
จริงเปล่า
ท่านบอกเป็น โมฆะบุรุษก็จริง
โมฆะบุรุษ พระเจ้าแสดงอย่างนี้เลยนะ
แต่ถ้าผมคิดว่า เวลานี้สงฆ์ก็แตกแยกแล้ว
สังฆเพศ
แต่สังฆเพศนะ
อ้าวจริงจริงหรือเปล่าพระองค์นี้มององค์นี้ชัก
มันมี
อันนี้มันก็แตกแยกอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ก็เป็นไปได้นะแต่เนี้ยเราไปพิจารณาก่อนแต่ถ้าพระเจ้าอยู่บอกว่าโมฆะบุรุษ
โอ้โถ ใช่ ใช่
พระพยอมนี่เขาเรียกโมฆะบุรุษ ฝากคลิปนี้ไปถึงท่านด้วยนี่อาตมาพระอาจารย์สันติฐานิสโลอยู่จังหวัดชลบุรีนะพระพยอมท่านน่ะหลายเรื่องแล้วท่านน่ะ
หลายเรื่องเลยเยอะเรื่องกัน
นะ เยอะเหลือเกินท่านเนี่ย
ชอบย่ำยีกระทืบพระเหมือนกันนะพูดอย่างภาษาชาวบ้านเนี่ย
ท่านเนี่ย ถูกใช่ไหมโยม
ไม่ชอบที่สุดเลยพอมีเรื่องอะไรวัดนู้นวัดนี้เขาตั้งตู้บริจาคก็ไปแขวะเขา
ไม่มีเลย ออกมาแล้ว แล้วตัวเองทำไหมทำไหม ทำไหมก็ทำ
ก็เห็นทำก็เห็นต้องเอาตู้มาตั้งอยู่ดี
เหมือนกันใช่ไหมตัวเองก็ดังรถเข็นหลังหลวงพ่อมีปัญหาพ่อลงกฎก็นั่งรถเข็นไปเที่ยวรับบริจาคเหมือนกัน อย่างเนี้ยตัวท่านเองดีตรงไหนเล่า ท่านพระพยอม
ท่านพูดนะต่อไปท่านอาจจะต้องนั่งรถเข็นมาขอบริจาคเดี๋ยวท่านจะต้องโดนย้อนเก็บนะผมว่า
นี่จะบอกให้ท่านฟัง ท่านไม่มีเลยเขาเป็นบาดแผลกันเนี่ยท่านให้จะดูแลรักษาเอายาแดงเอายาไปใส่ให้แผลมันหายท่านมีแต่เอาน้ำกรดเอาทรายไปใส่แผลเขาท่านเนี่ยท่านเข้าใจไหมท่านพระพยอม
อย่า ท่าน แล้ว
ลองดูจริงหรือเปล่าไปดูคลิปของท่านพระพยอมดูทุกคลิปเลย
ทุกคลิปเลย
จริงไม่จริงท่านก็ไม่ควรพูดอย่างนี้ไม่ควรทำแบบนี้เพราะลูกพระพุทธเจ้าด้วยกัน มีแต่มาซ้ำเติมตลอดเลยท่านพระพยอมเนี่ย
ใช่ มีจบ
วันนี้ขอพูดถึงท่านซะหน่อยความจริงไม่อยากจะยุ่งเรื่องพระนะโยมพระด้วยกันแต่ฟังพฤติกรรมท่านแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่แต่แม่มันเหลือ เกินนะเหลือทนจริงๆนะผมเป็นฆราวาสอยู่ในพุทธศาสนาผมก็ยังไม่ชอบใจเลย
มันเหลือทนนะ โอ้นี่พูดขนาดเนี้ย
แล้ววันนี้ท่านมานี่ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ผมระบายเหมือนกัน
โอ้โห เนี่ย
<laughs> ผมพูดตรงๆผมเชื่อว่าชาวบ้านนี่เยอะยังอยากระบายไม่รู้จะระบายก็ใคร
มันอะไรเนี่ย ได้เนี่ยแล้วเอาดีใส่ตัวเองตลอดเอาดีใส่ตัวเองตลอดเลย
<laughs>
เอ้ยท่านเอาดีใส่ตัวเองตลอดมันไม่มีดีเลย
มันเป็นไปได้ยังไงท่าน
แล้วเรื่องของพ่อลงกฎเนี่ยยังไม่ปรากฏหลักฐานทั้งหมดอย่างชัดเจนเรื่องเมียก็ไม่เห็นผู้หญิงออกมาร้องเรียนที่ไหนยังไม่มี
ยังไม่มีเลย
เรื่องเงินก็ยังตรวจสอบไม่จบ
ถ้าเกิดมีผู้หญิงนะ
นะ
มามีถ้ามีผู้หญิงจริงๆตามพูดนะผมเชื่อแล้วอยู่ไม่ได้ร้องเรียนโดนร้องเรียนแล้ว
นี่จะบอกให้ท่านฟังแล้วเรื่องทหารที่หนีก็โอ้โหตั้งนานแล้วตั้ง50 ปี
เออ
ท่านทำคุณประโยชน์มาตั้งเยอะแยะสมัยนั้นท่านเขาวัยรุ่นก็คิดอะไรไม่เป็น
เออ
ก็เอามาขยี้กันเรื่องหนีทหารใช่ไหมโยม
เออ ใช่
นี่มันอย่างนี้นะ
แม่
แล้วที่ท่านเอาชื่อไอ้คนนั้นมาปลอมเนี่ยก็เพราะเป็นเพื่อนกันเพื่อนไม่ได้บวช
เออ
ไปสืบดูไปถามน้องชายคนที่เขาไปทำมันมาแล้วกลุ่มอปปสเนี่ยเขาไปทำมาแล้วไปเจาะมาแล้วว่าน้องชายเขาบอกว่าไอ้คนที่เอาชื่อมาปลอมน่ะมันไม่เคยได้บวชมันเลยฝากหลวงพ่อลงกฎเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
อย่างนี้เลยเอาชื่อมาใส่หน่อยว่าให้มันได้บวช
เออ เออเออ
ตามหลวงพ่อไปเพราะมันศรัทธาหลวงพ่อ
เออเออ
เรื่องมันมาอย่างนี้
เออมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลย
แล้วท่านไม่เคยไปสืบอะไรเลยพระพยอมไม่เคยสืบอะไรสักอย่างหนึ่งว่าไปตามข่าวจริงไม่เท็จกูไม่รู้
เออ เออ
แทนจะมองในแง่ดีบ้างข่าวออกมาทางเท็จๆจริงๆแล้วไม่รู้ท่านจะมองในแง่ดีหรือช่วยเขาบ้างเขาเป็นแผลท่านจะเอายาไปใส่รอแล้วผมไปใส่ซะ
เปล่า เออ
แล้วลูกพุทธเจ้าด้วยกัน
เออ
เอ๊ะท่านยังไงแล้วแปลกๆกับท่านได้เห็นท่านน่ะรู้สึกไปคุกคีกับพวกมุสลิมอิสลามด้วยนะท่านน่ะแล้วท่านพระพยอมความจริงไม่อยากจะพูดถึงท่านเลยเนี่ย
หรือเป็น หรือจะเป็นอิสลามมาปลอมบวช
ฮะ
<laughs> ผมถ้าเมื่อท่านสงสัยคนอื่นได้ผมก็สงสัยท่านได้
มันเรื่องแปลกนะเนี่ย
เออเออจริงๆหรือเปล่าอ่ะ
เพราะว่ามีแต่โจมตีผ้า
เออ
ฮะ
อย่างนี้คือ
เอาแต่เอาตีใส่ตัวเนี่ย
พฤติกรรมมันก็มันส่อ
มันยังไงเนี่ยท่านพระพยอม
ยังไง เออเออ
ท่านอธิบายบางที่ท่านตัวท่านน่ะ
ใช่เออ
ที่วัดท่านอะไรเยอะแยะไปหมดน่ะ
เออ
ถามว่าพี่เจ้าพี่เจ้าเหรอเรื่องขายของแบบเนี้ย
เออ
ไม่มี เข้ากับไปจับแจ้งชาวบ้านด้วยแล้วหาผลประโยชน์ยังไงเนี่ยอย่างนี้มันถูกไหม มีเหรอพระวินัยก็อนุญาตเหรอ ท่านอย่ามาพูด ไปแล้วท่านอายุจนปูนนี้แล้วผมเนี่ยรุ่นลูกท่านเนี่ยมันจริงไม่อยากจะพูดถึงท่านเพราะศรัทธาท่านมาแต่เด็กแต่ฟังวันนี้ท่านพูดแล้วมันใช้ไม่ได้เขาเรียกว่าโมฆะบุรุษใช่ไหมโยม
ใช่
ฝากถึงท่านพระพยอมกัลยาโนวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีหน่อย กับผมพระอาจารย์ทัศน์ติธรรมิตโรอยู่จังหวัดชลบุรีให้ท่านลองปรับปรุงความคิดตัวเองบ้างนะท่านพระพยอมอย่าเอาแต่ดีใส่ตัวท่านลองมองดูให้ดีวันนี้ผมเนี่ยออกมาพูดเหมือนลูกเป็นรุ่นลูกท่านแล้วเนี่ยพระรุ่นลูกท่านต้องพิจารณาบ้างนะฝากท่านด้วยนะสำหรับวันนี้นะโยมนะเดี๋ยวมีอะไรจะฝากบ้าง
ครับสาธุครับ
จะมีอะไรฝากถึงท่านพระพยอม
ก็ขอให้ ท่านนักบวชพยอมนะผมไม่อยากจะเรียกพระ
โอ้
มันสะกิดใจฮะ มันกระดากปากอะ เพราะท่านทำแต่สิ่งชั่วร้ายต่อพุทธศาสนากับ พระด้วยกัน ผมเรียกว่านักบวชแล้วกันนักบวชห่มเหลือง อาศัยผ้าเหลืองกิน อย่างนี้ต้องว่าท่านอาศัยผ้าเหลืองกินลองท่านถอดผ้าเหลืองสิอดตาย
ใช่ไหมโยมนะเพราะว่าก็มีแต่ไปว่าคนอื่นเขาแบบเนี้ย
จริงหรือเปล่า ผมขอสรุปแค่นี้เลย
นะ แค่นี้ใช่ไหมโยมนะมันก็สมกับเวลาเท่าวันนี้นะขอญาติโยมทั้งหลายที่ฟังคลิปนี้แล้วก็คุณอมโอภาสศรีจึงเจริญชัยวันนี้ที่เรามากันนะก็มาติดตามพระอาจารย์สันติข่าวนิสโลนิวก็ติดตามข่าวหลวงพ่อลงกฎก็ยังทำข่าวอยู่นะโยมนะให้ความยุติธรรมให้กับท่านด้วยนะก็อดีตที่ผ่านมาอย่างเช่นครูบาอาจารย์7
<laughs>
องค์เรื่องเงินทอนวัดเห็นไหมไม่มีความผิดเลยจับติดคุก
ไม่มี
จับติดคุกจับสึกติดคุกหมดเลยคนละปี2 ปีออกมาไม่มีความผิด
แล้วมา
เพราะนั้นวันนี้คือบทเรียนใช่ไหมโยมนะ
ครับ
เพราะนั้นขอพุทธศาสนิกชนทั้งหลายครูบาอาจารย์นะแล้วก็พระหนุ่มเณรน้อยให้ฟังข่าวเสพสื่อและพิจารณาด้วยนะขอฝากไว้สำหรับวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญปัญญาทุกท่านทุกคนเทอญ